สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีมีน ในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน ท่านใด ที่เกิดราศีมีน หรือลัคนาราศีมีนลองเข้ามาเช็คดวงดูนะคะ ว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังนะคะ เพราะว่าทำนายภาพรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาที่ ID Line Nunyuwadee ได้นะคะ ชาวราศีมีนต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนะคะ ดาวประจำตัวคุณก็เป็นดาวพฤหัสบดีนะคะ ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีนะคะ ก็ อยู่ในภพวินาศนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของความอยากเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ อยากอยู่คนเดียว เก็บเนื้อเก็บตัวหรือเป็นช่วงที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีมีนทำอะไรดำเนินการใดๆในช่วงนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่เห็นคุณค่า ผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่ดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่มองเราในแง่ลบๆ แง่ไม่ดี จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถูกเจ้านายโดนเพ่งเล็ง ถูกเจ้านายมองไม่ดีนะคะ มองเรา ในด้านลบๆเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้หรือเป็นช่วงที่ ทำความดีไม่ค่อยมีคนเห็น ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยมองเห็น ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ จะเป็นในลักษณะนี้ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง ดาวการเงินของคุณมีดาวมฤตยูรออยู่ในเรือนการเงินเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ การเงินค่อนข้างมีความผันผวน เป็นพิเศษนะคะ มีโอกาสที่จะหาเงินได้มากขึ้น และมีโอกาสที่จะเสียเงินออกไปใช้จ่ายออกไปแบบรวดเร็วด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีมีนเรื่องการเงินนะคะ อย่าประมาทในการใช้เงินใช้ทอง เพราะว่าอิทธิพลของดาวมฤตยูที่รออยู่ในเรือนการเงินเนี่ย มันมีโอกาสที่จะมี สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับในเรื่องของการเงินการทองของคุณนะคะ การเงินของคุณจากที่มันดีๆอยู่จากที่หาเงินได้มากหรือมีรายรับเข้ามาเพิ่มขึ้นเนี่ย มันมีโอกาสที่จะรายได้น้อยลง มีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้น ขัดสนเรื่องเงินเป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเงินทองใช้จ่ายในเรื่องของการเงินการทอง คุณต้องมีการวางแผนบริหารจัดการให้ดีนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่จะ เสียเงินนะคะไปกับเพื่อนฝูงนะคะหรือเสียเงินไปกับญาติพี่น้องญาติพี่น้องเข้ามาหยิบยืมเงินของคุณหรือญาติพี่น้องบางคนนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณ นะคะหรือแปลว่าเพื่อนบางคนเนี่ยมาหยิบยืมเงินแล้วยืมไปแล้วไม่คืนเรานะคะก็แปลว่าเสียเงินไปกับเพื่อนฝูงเป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้ สุขภาพชาวราศีมีนต้องระวังเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่าโรคภูมิแพ้โรคผิวหนังนะคะ รวมไปถึงดวงยังบอกอีกว่า ดวงในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนะคะ คุณมีดาวราหูกับดาวพุธลอยอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับคนใกล้ตัวหรือมีปัญหากับญาติพี่น้องบางคนเกิดขึ้น อิทธิพลของราหูกับพุธนะคะมันเป็นคู่ศัตรูกันพุธอันธพาลวิวาทราหูนะคะทำให้คุณมีเรื่องขัดแย้งกับเพื่อนฝูงได้ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือทำอะไรในเรื่องของ ทางการงานเนี่ยไม่ได้รับความร่วมมือไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานเท่าที่ควร รวมไปถึงดวงยังบอกอีกว่ามีโอกาสที่เพื่อน ญาติพี่น้องบางคนเนี่ยนะคะมองคุณไม่ดีญาติพี่น้องบางคนเอา เรื่องของคุณไปนินทาในทางเสียหายหายด้วยเช่นกันหรือจะมีเรื่องเดือดร้อนจากญาติพี่น้องเกิดขึ้น ดวงยังบอกอีกว่าถ้าเป็นในเรื่องของงานดาวการงานของคุณนะคะก็ไปอยู่ในภพวินาศด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำงานคุณมีโอกาสเกิดช่องทางอาชีพใหม่ๆทางการงานเข้ามาหรือเกิด ช่องทางอาชีพแปลกๆอาชีพที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้มาทำอาชีพที่ไม่คิดว่าคุณจะได้มาทำได้หยิบได้จับทำหรือได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะคะมันมีโอกาสที่จะเกิดอาชีพบางอย่างในช่วงวิกฤตเข้ามานะคะดวงยังบอกอีกว่าเรื่องงานของชาวราศีมีนทำอะไรเนี่ยจะมีเรียกว่ามีความน่าเชื่อถือมากขึ้นหรือมีคนให้การอุปถัมภ์มีคนให้การช่วยเหลือทางการงานมีที่ปรึกษามีคนแนะนำในเรื่องของงานบางอย่างให้กับคุณเป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้สำหรับท่านใดที่ตกงานต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะ มีคนรู้จักนะคะ เขาชวนคุณไปทำงานบางอย่างร่วมด้วยกับเขาหรือมีคนรู้จักแนะนำงานบางอย่างให้กับคุณเกิดขึ้นด้วยเช่นกันแต่ว่าโดยภาพรวมเรื่องงานทำอะไรมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือได้รับการช่วยเหลือได้รับการอุปถัมภ์ทางการงานละกัน ต่อมาถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะความรักของชาวราศีมีนต้องบอกว่า ดาวคู่ครองคนรักเนี่ยนะคะก็มีดาวเกตลอยอยู่ในเรือนปัตตานีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดมีโอกาสเจอคู่ที่เคยร่วมก่อร่วมสร้างกันมาก่อนหรือมีโอกาสเจอ คู่ในอดีตชาตินะคะเจอคนที่ เคยมีสัญญาเก่าๆ เจอเขาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเคยคุยที่ไหนมาก่อน เคยผูกพันมาก่อน หรือเหมือนเคยรู้จักเคยเห็นหน้า เคยพูดคุยมาก่อน จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็คนโสดต้องบอกว่าอีกมุมนึงเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีแฟนเก่าหวนกลับคืนมาก็ได้ มีโอกาสที่คุณกับแฟนเก่าได้พูดคุยกัน หรือคุณไปเจอแฟนเก่าเข้านะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ต้องบอกว่าช่วงนี้ คู่ครองคนรักจะแข็งข้อนะคะ คู่ครองคนรักจ้องจับผิด หรือคู่ครองคนรักค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ พูดจาไม่ดีใส่คุณในบางครั้งจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ดวงความรักของคนมีคู่ทำอะไรคุณต้องอ่อนข้อให้คู่ ยอมคู่หรือเป็นฝ่ายง้อเขาจึงจะเลี่ยงในการวิวาทะกันได้ จะเป็นในลักษณะนี้ ดวงยังบอกอีกว่า ในดวงชะตานะคะของชาวราศีมีนเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวาร มีปัญหากับลูกกับหลานเกิดขึ้นด้วย ท่านที่มีลูกมีหลาน ลูกหลานจะนำความวิตกกังวลบางอย่างมาให้ นำความทุกข์อกทุกข์ใจมาให้กับดวงคุณ หรือจะแปลว่าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการค้าขายต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าจะมีปัญหากับลูกค้าเกิดขึ้น ลูกค้าน้อยลงนะคะ หรือมันมีเหตุบางอย่างให้ต้อง ขัดแย้งกับลูกค้า ลูกค้าสั่งของแล้วไม่รับ หรือมันมีโอกาสที่จะโดนลูกค้าโกง อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าดวงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีปัญหากับลูกค้า หรือมีปัญหากับลูกกับหลานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของ โชคนะคะ โชคของชาวราศีมีน โชคของคุณนะคะ จะเป็นโชคในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็โชคจากผู้ใหญ่ผู้ชายเกิดขึ้น ดวงมีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามานะคะ หรือหาเงินได้มาก แต่ต้องบอกว่ามีเข้ามามากเท่าไหร่ ก็จะมีเรื่องให้เสียเงินออกไปมากเท่านั้นด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีมีน ส่วนโชคในเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายท่านใดที่ชอบเสี่ยงหวยเสี่ยงโชค ซื้อหวยให้นำเลขพ่อของคุณ เลขผู้ใหญ่ผู้ชายของคุณ วันเดือนปีเกิดเขา พศเกิดเขา อายุของเขาลองไปเสี่ยงโชคดูนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ